สวัสดีครับ ก็วันนี้มาพบกันเช่นเคยครับ วันนี้พอดี มีพระมาให้ชมครับ เป็นพระจาก FC ครับ ทางช่อง ของเราครับส่งมาให้ครับ นี่ครับยังไม่ได้แกะเลย ก็ มีมา4กล่องครับ มาลุ้นกันดูกันครับว่าพระด้านในจะเป็นอะไรครับ ก็ เป็นพระ หลวงพ่อแพนะครับ ทั้งหมดนะครับ มาชมกันเลยดีกว่าครับ ก็ค่อนข้างห่อมาอย่างดีนะครับ เพราะว่า ผมเคยได้ทำคลิปสอนเอาไว้ครับ การแพ็คของแพ็คยังไงไม่ให้พระ แตกนะครับ ก็ลองย้อนไปดูกันได้ครับ มีทั้งความรู้แล้วก็มีประโยชน์นะครับ นี่ เป็นสมเด็จยันตรีครับ ปี 2512 ครับ หลวงพ่อโตวัดประดู่ชิมพีครับ ร่วมปลุกเสกครับ หลวงพ่อแพวัดพิกุลทองของเรา ก็ปลุกเสกนะครับ อันนี้เล็กๆน่าจะเป็น คะแนน นี่ครับ คะแนนครับ คะแนนแพพันครับ รุ่น2ครับ อุ้ย เล็บดำ RFC เช็ดหน่อยครับ มาชมองค์นี้ ส่งมาค่อนข้างจะแพ็คดีเลยครับ เห็นไหมครับ การห่อหุ้มนะครับ แบบนี้ถือว่าถูกต้องนะครับ องค์นี้ก็เป็น คะแนนยันตีครับ เอ้ย เป็นสมเด็จยันตีครับ หลังยันนูนนะครับ นี่มีทั้ง ยันจมนะครับ แล้วก็ยันนูนนะครับ รุ่นเดียวกันนะครับ ปีเดียวกันนะครับ ปี 2512 ครับ มี2พิมพ์นะครับ แบบนี้ก็ รับเช่านะครับ ทุกองค์ครับ มีแบบนี้ บางท่านเคยถามว่าบอกว่ารับเช่า รับเช่า ผมก็รับเช่าเฉพาะรุ่นที่นิยมนะครับ บางรุ่นที่ ไม่ได้เล่นกัน ผมก็ไม่ได้เช่านะครับ แต่ให้คำปรึกษาได้ครับ นี่ อันนี้ก็เป็นคะแนนยันตีเหมือนกันครับ สวยเดิมครับ แม่ ต้องชม FC นะครับ ส่งมาให้เราครับ แล้วก็ ห่อหุ้มให้อย่างดีนะครับ ก็วันนี้ได้ของสวยถูกใจครับ นี่คะแนนครับ หลังยันตรีครับ เดิมๆครับ แบบนี้ยังไม่มีเก๊นะครับ นี่ครับทั้ง5พิมพ์นี้ครับ 1 2 3 4 5 องค์ ยังไม่มีเก๊นะครับ ซื้อขายได้สบายครับ ส่วนตัวผมยังไม่เจอนะครับ ก็ วันนี้มี ความรู้มาแบ่งปันเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไง พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้สมาชิกเพื่อนๆพี่ๆครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ อยากจะขายพระหลวงพ่อแพครับ สามารถติดต่อผมได้ทุกๆช่องทางครับ ต้องสิงห์บุรีครับ ยินดีรับใช้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ